บริษัทชาภากรุ๊ปผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องชงดื่มสมุนไพร ผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภค ภายใต้การผลิตของ บริษัท เจ พี เอ็น Intertrade จำกัด กลุ่มผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภค ของบริษัทชาภากรุ๊ป มีดังนี้ น้ำดื่มชาพา ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน กรองด้วยระบบ Reverse Osmosis หรือ อาร์ โอ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบการกรองที่สะอาดที่สุดในปัจจุบัน จึงทำให้มั่นใจได้ว่า น้ำดื่มชาพา ใส สะอาด ปลอดภัย ผงซักฟอกชาพา อัลตร้าวอช สูตรเพิ่มพลังซักแบบทวีคูณจากพลังธรรมชาติ ด้วยเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายคราบสกปรกที่ฝังลึกติดแน่น ให้หลุดออกได้ง่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีสารอันตรายหรือตกค้างบนเนื้อผ้า ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง เหมาะสำหรับซักด้วยเครื่องหรือซักมือช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นเหม็นอับด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ จึงไม่มีสารตกค้าง และไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสัตว์เลี้ยง ผลิตภัณฑ์ซักผ้า ไดโนโปรคลีน กลิ่น Blossom Luxury ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ซักออกยาก ล้างออกง่าย กลิ่นหอมสดชื่น ป้องกันเรื่องกลิ่นอับชื้น ถนอมผ้า โดยไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผลิตภัณฑ์ล้างจาน ไดโนดิชวอช กลิ่นมะนาว สูตรเข้มข้น ขจัดกลิ่นคาว คราบมัน ให้สะอาดทุกชิ้น ถนอมมือไม่ระคายเคือง หรือเกิดอาการแพ้ทางผิวหนัง ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น ไดโนคลีนพลัส กลิ่นลาเวนเดอร์ ขจัดคราบสิ่งสกปรก ฝุ่นผง คราบมัน คราบเหนียว แห้งเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่ต้องล้างน้ำซ้ำกำจัดเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรีย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว ยาสีฟันมาเดอร์ภูเวียง มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือสกัด ว่านหางจระเข้และใบบัวบก ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในช่องปาก ขจัดหินปูนเก่า ยับยั้งการเกิดหินปูนใหม่ ลมหายใจหอมสดชื่น ฟันขาวสะอาด ปราศจากสารขัดฟันที่ทำลายชั้นเคลือบฟันเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค ทางบริษัทจึงมุ่งมั่น ตั้งใจผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดให้แก่ลูกค้าและสมาชิกชาภากรุ๊ป กินดี ใช้ดี อย่าลืมบอกต่อด้วยนะคะ